จัดไปครับสำหรับการ์ดแข็ง Storm นะครับ ของตัวนี้เป็นของ ซี อาร์ เอฟ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ซี อาร์ เอฟ สามร้อยครับ นี่ครับรูปทรงก็จะเป็นแบบนี้ครับ การ์ดของการ์ดแข็งการ์ดเครื่องครับ ป้องกันอย่างดีครับ มาพร้อมน็อตกับบูทเรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับใส่เจ้าตัว ซี อาร์ เอฟ สามร้อยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ นี่ครับคันนี้เป็น ซี อาร์ เอฟ สามร้อยนะครับ จะใส่เข้าไปประมาณนี้ครับ นี่ครับกันเครื่องเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราทำการกัดจัดใส่กันดูครับ แล้วก็ มาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ นี่ครับสำหรับก่อนใส่นะครับ วิธีใส่นะครับง่ายๆครับนี่ครับ เวลาเราใส่น็อตไปนะครับ ใกล้ๆนะกัน เนี่ยมันจะเนี่ยครับเราใส่เข้าไปแล้วมันมันจะหลุดออกนะครับ ง่ายๆครับนี่ครับยางในครับ นี่ครับตัดมาแบบนี้นะครับ นี่ ตัดเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ เจาะไว้ เจาะไว้ เจาะแบบนี้นะครับ อ่ะเก็บน็อตเข้าไป
มือบัง
นี่ครับ นี่ล็อกไว้นะครับ กันหลุดกันหลุด นี่ครับ นี่ครับวิธีใส่การ์ดง่ายๆนะครับ ส่วนข้างหลังมันจะมีบูทอยู่นั่นนะครับ นี่ครับเสียบเข้าไป ใส่แค่ตัวนี้เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ อ่านี่ครับ นี่ครับ หลังจากที่ใส่เรียบร้อยครับนี่ครับน็อตไม่หลุดนะครับ อ่ะเราทำการ วางเข้าไปรูน็อกตรงจุดเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยครับ นี่ครับหลังจากที่เราติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ ทำการขันน็อตเข้าไปนะครับ ก็หมุนหมุนหมุนเข้าไปนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูภาพโดยรวมนะครับ ติดตั้งไปแล้วมันจะเป็นยังไง หลังจากที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับนี่ครับ ความสวยงามของ ซี อาร์ เอฟ ครับนี่ครับ ตัวนี้จะมีบังขึ้นมาข้างบนนะครับ บังเครื่องด้านหน้าด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะบังตัวนี้นะครับ เวลาล้มเวลาอะไรนะครับ ช่วยปกป้องปั๊มได้ด้วยนะครับ กองเกิงครับนี่ครับ บังไว้หมดนะครับ โค้งนี่ไม่มีโอกาสได้แตะเลยนะครับ จะบังหมดเลยนะครับ มิดเลยครับนี่ครับ เข้ามาถึงข้างหลังครับ กระดงกระเดื่องครับ ป้องกันไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูอีกฝั่งกันครับ สำหรับเจ้า ซี อาร์ เอฟ สามร้อยนะครับสำหรับช่างนะครับ ติดต่อเข้ามาใน inbox ได้เลยนะครับ ถ้ามีต้องการซื้อไปเพื่อจำหน่ายต่อ นี่ครับ โอเคครับ การ์ดแข้ง Storm ครับ นี่ครับมาดูร้อยสี่สิบกันครับ นี่ครับ KLX ร้อยสี่สิบครับใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้ตรงนี้จะพุ่งถึงกระเดื่องนะครับ นี่ แข็งแรงครับ คันนี้ชนเต็มที่นะครับ แตกเปลี่ยนให้ฟรีนะครับหัก ตอก นี่ครับป้องกัน ปั๊มเปิมเครื่อง นี่ครับบังขึ้นมาถึงข้างบนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับโอกาสที่จะโดนโค้งไม่มีเลยนะครับ ป้องกันกันแบบสุดๆเลยนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็ ฝาคงฝาคาดเรียบร้อยหมดแล้วครับ